ครับกราบสวัสดีพี่ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ และขอกราบสวัสดีพี่ทุกท่านที่กดติดตามช่องช้าง Channel ด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาขึ้นหัวข้อว่าผมคิดยังไงถึงอยากเป็นยูทูบเบอร์นะครับผม อันดับแรกก็ผมคิดอยากมีช่องเป็นของตัวเองครับ อยากมีช่อง YouTube เป็นของตัวเองครับผม อันดับที่หนึ่งครับ อันดับที่สองก็ ผมอยากมี FC ติดตามเยอะๆครับ อันดับที่สองก็อยากมี FC กดติดตามเยอะๆนะครับ หนึ่งอยากมีช่องสองอยากมี FC กดติดตามเยอะๆครับ แล้วก็อันดับสามครับ ผมอยากมีรายได้ในการขายของครับ เพราะว่าผมทำช่องเกี่ยวกับพระเครื่องครับ คืออยากขายของในช่อง YouTube ด้วยครับ อันดับสี่ครับ อยากมีรายได้จากช่อง ค่าโฆษณาทาง YouTube ครับอันดับสี่คือรองสุดครับผม คือสี่หลัก ใหญ่ๆก็ มีแค่นี้ครับแล้วก็อันดับ5ครับ ที่สำคัญนะครับอันดับ5ผมอยากเจอพี่น้อง ชาว YouTube ครับว่า เขาเป็นยังไงครับผม มี5อย่างครับอันดับ1ครับอยากมีช่องเป็นของตัวเองครับผม อันดับ2ครับ อยากมี FC ติดตามเยอะๆครับ อันดับ3ครับ ผมอยากขายของในช่อง YouTube ครับ อันดับ4ครับอยากมีรายได้จากค่าโฆษณาทาง YouTube ครับแล้วก็อันดับ5ครับ ผมอยากเจอพี่น้องชาว YouTube ครับผม5ข้อหลักๆครับ ครับนี่คือสิ่งที่ผมอยากมาทำช่อง YouTube นะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะไปรอดหรือไม่รอดนะครับ ก็ ต้องลองดูครับถ้าไม่ลองก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าเรากำลังสร้างตัวตนนะครับ แต่ถ้าเราไม่สร้างเลย ก็จะไม่เกิดช่องขึ้นครับผม จะสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็ให้เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับเป็นเรื่องของอนาคตนะครับผม แต่ที่สำคัญคือเราต้องสร้างก่อนครับ ก็ต้องขอขอบคุณพี่ทุกท่านที่เข้ามากดติดตามช่องช้าง Channel นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณอย่างสูงนะครับผม ผมเชื่อว่าช่อง YouTube นะครับจะไปรอด ถ้าเราไม่ทิ้งกันนะครับ เราไม่ทิ้งกันก็หมายถึงว่า เราจะจูงมือไปด้วยกันครับ โดยที่ไม่ทิ้งกันไว้ข้างหลังครับผม ผมเชื่อว่าสักวันหนึ่งจะต้องสำเร็จอย่างแน่นอนครับ ยังไงขอฝากพี่ ช่วยกดติดตามช่องช้าง Channel นะครับแต่ก่อนผมใส่ชื่อว่าช้างเมืองสุรินทร์นะครับ พอดีว่ามี พี่ท่านหนึ่งบอกว่า ค้นหาช่องไม่เจอครับ ผมก็เลยมาเปลี่ยนเป็น อันดับแรกใส่ช่องว่าช้างเมืองสุรินทร์ค้นหายากแล้วอันดับสองก็ เปลี่ยนเป็นช้างเมืองสุรินทร์ Channel ก็ยังหาไม่เจอครับหายากอยู่เหมือนเดิมผมลองค้นดูหายาก ก็เลยมาเปลี่ยน เอาง่ายๆสั้นๆครับ เป็นช่องช้าง Channel ครับผม เปลี่ยนชื่อมา3 ครั้ง 3 ครั้งครับเพิ่งหลุดโดครับ ตอนนี้ก็ชื่อช่องว่าช้าง Channel ครับช้างเป็นภาษาไทยครับผม Channel เป็นภาษาอังกฤษครับ ฝากพี่ช่วยกดติดตามนะครับ ช่องช้าง Channel ครับช่องน้องใหม่นะครับ ไม่รู้จะไปรอดหรือไม่รอดก็ อยู่พี่ทุกท่านนะครับ ว่าจะให้กำลังใจน้องแค่ไหนครับ ฝากพี่ด้วยครับผม นี่ครับ5หลักใหญ่ๆครับที่ผมอยากคิดอยากทำช่อง YouTube ครับ 1ก็อยากมีช่องเป็นของตัวเอง2อยากมี FC กดติดตามเยอะนะครับ3อยาก มีรายทางด้านขายของครับขายพระเครื่องครับผมทำช่องเกี่ยวกับพระ5ก็ อยากเจอพี่น้องชาว YouTube นะครับ ผมอาจพูดติดๆขัดๆครับตกคอมเมนต์มาหน่อยครับเพราะว่าผมเป็นคนเขมรสุรินทร์ครับอาจพูดไทยไม่คล่องครับแต่ว่าพูดไทยไม่แข็งแรงครับต้องขออภัยพี่ด้วยครับ ผมเชื่อว่า YouTube จะไปรอดแน่นอนครับถ้าเราไม่ทิ้งกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมช้างเมืองสุรินทร์ก็ต้องขอขอบคุณพี่ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ยังไงเขาฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับคลิปนี้ผมกับสวัสดีทุกท่านเพียงเท่านี้ครับเจอใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ